สวัสดีครับ ช่อง YouTube NaiNook Channel นะครับ สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับ เมื่อทางตรีเพชร Isuzu ได้เปิดตัว New Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force และ New Isuzu MU-X สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force ที่มาพร้อมกับชูสโลแกนใหม่ พลังใหม่กำหนดโลกนะครับ ทั้งนี้จุดเด่นของ New Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force และ New Isuzu MU-X สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force นะครับ นั่นก็คือ เครื่องยนต์ Isuzu สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force ขนาด สองพันสองร้อย ซีซี รหัส อาร์ แซด ซี เอฟ ที ซี Electronic วี จี เอส Turbo Intercooler สี่ สูบแถวเรียง Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์ว ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ ที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่ร้อย นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันหกร้อย ต่อ สองพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับ มาพร้อมกับ Electronic วี จี เอส Turbo Intercooler ใหม่ล่าสุดแบบควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเป็นแบบเดียวกับเครื่องยนต์ Isuzu สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power นั่นเองนะครับ พัฒนาใหม่เพิ่มประสิทธิภาพการอัดอากาศได้อย่างรวดเร็วตอบสนองดียิ่งขึ้นในทุกช่วงความเร็วประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นนะครับ และใหม่ล่าสุดหัวฉีดอัจฉริยะแรงดันสูงถึง สองร้อยห้าสิบ เมกะปาสคาลพัฒนาใหม่ พร้อม อี ซี เอ็ม แบบ Multi Code เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องยนต์ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ทั้งนี้ Isuzu ได้เคลมมาแล้วว่าแรงบิดขณะออกตัวสูงขึ้น ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ประหยัดน้ำมันขึ้นถึง สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด แบบ Revtronic นะครับ ซึ่งอัตราทดเกียร์ของเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด นะครับ ได้พัฒนาใหม่นะครับ อัตราทดเกียร์ เกียร์ หนึ่ง สี่จุดเก้าศูนย์สาม เกียร์ สอง สามจุดหนึ่งสองศูนย์ เกียร์ สาม สองจุดหนึ่งหกหก เกียร์ สี่ หนึ่งจุดห้าเก้าเจ็ด เกียร์ ห้า หนึ่งจุดสามหนึ่งสอง เกียร์ หก หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ เกียร์ เจ็ด ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดหก เกียร์ แปด ศูนย์จุดหกห้าหนึ่ง อัตราทดเกียร์ถอยหลัง สี่จุดศูนย์ห้าศูนย์ อัตราทดเฟืองท้ายต่อหนึ่ง สามจุดห้าแปดสาม ครับ และเกียร์ธรรมดา หก สปีด ได้มีการพัฒนาอัตราทดเกียร์ใหม่นะครับ ซึ่งมีดังนี้นะครับ อัตราทดเกียร์ เกียร์ หนึ่ง สี่จุดห้าศูนย์แปด เกียร์ สอง สองจุดสี่สี่เก้า เกียร์ สาม หนึ่งจุดสี่สี่เจ็ด เกียร์ สี่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ เกียร์ ห้า ศูนย์จุดเจ็ดสองหก เกียร์ หก ศูนย์จุดห้าเจ็ดแปด อัตราทดเกียร์ถอยหลัง สี่ จุดหนึ่งเก้าสาม อัตราทดเฟืองท้ายต่อหนึ่ง สามจุดเจ็ดสองเจ็ด สำหรับรุ่นตัวเตี้ย สี่คูณสอง และอัตราทดเฟืองท้ายต่อหนึ่ง สี่จุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ สำหรับรุ่นยกสูง Highlander สองคูณสี่ นะครับ ถือว่าพัฒนาใหม่ได้อย่างดีมากๆเลยประหยัดน้ำมันเหมือนเดิมนะครับสำหรับตัวรถนะครับ ทั้งภายนอก ภายใน ออปชั่น ฟังก์ชันการใช้งาน สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ระบบความปลอดภัยต่างๆ และระบบความปลอดภัย เอ ดี เอ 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 ยังคงเหมือนเดิมทุกประการ ทั้ง D-Max และ MU-X นะครับ แต่ทั้งนี้ Isuzu D-Max นะครับ ได้มีการเพิ่มสีใหม่นั่นก็คือ สีเทา Elbrus Grey Opaque นะครับ สำหรับราคาจำหน่ายของ New Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force และ New Isuzu MU-X สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force จะมีขึ้นดังนี้นะครับ ทุกท่านสามารถสัมผัสของจริงจับจองเป็นเจ้าของ หรือทดลองขับ New Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force และ New Isuzu MU-X สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force ได้ที่โชว์รูม Isuzu ทั่วประเทศนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
You can hear it from the future. The future.
Coming from the future, listen to the loud sound. We're coming for ya, prep the door, not slowing down for another. Boom, moving too fast for ya, slick too smooth for ya. My force, my energy, I live life to the max. Roll like a monster. I wanna rock that beat. I wanna roll up my sleeves. My force, my energy, stay on the beat. Coming from the future, listen to the loud sound. We're coming for ya, prep the door, not slowing down for another. Boom, moving too fast for ya, slick too smooth for ya. Beat,
That beat, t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 hat beat.
With the bass at everybody jump, with the kick at everybody thump. Like this, like that, like this, like that. Kill it like.
The future is here.
The Force of Future.
With the bass at everybody jump, with the kick at everybody thump.
ใหม่ Isuzu สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พลังใหม่กำหนดโลก เทคโนโลยีดีเซลแห่งอนาคต แรงขึ้น เร็วขึ้น ประหยัดน้ำมันยิ่งกว่าเดิม ใหม่ Isuzu สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force เครื่องยนต์ใหม่ล่าสุดจาก Isuzu ขนาด สองจุดสอง ลิตร ใหม่หัวฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงแรงดันสูงถึง สองร้อยห้าสิบ เมกะพาสคาล พร้อม อี ซี เอ็ม ใหม่แบบ Multi-Core ประสิทธิภาพสูง ใหม่เทอร์โบแปรผันควบคุมด้วยอิเล็กทรอนิกส์ ใหม่ห้องเผาไหม้แบบ High Swirl เพิ่มประสิทธิภาพการเผาไหม้สมบูรณ์แบบ และใหม่ลูกสูบแบบแรงเสียดทานต่ำพิเศษ ใหม่ Isuzu สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force ให้พลังแรงสุดถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า และแรงบิดสูงสุดถึง สี่ร้อย นิวตันเมตร แรงบิดช่วงออกตัวสูงขึ้นถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ออกตัวเร่งแซงเร็วขึ้น ใหม่เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด แบบ Revtronic ให้อัตราทดต่อเนื่องทุกช่วงความเร็ว และเกียร์ธรรมดาใหม่แบบ Genius Sport Shift หก สปีด ใหม่ Isuzu สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พลังจัดแต่ประหยัดน้ำมันยิ่งกว่าเดิม
Coming from the future.
และยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยค่า ซี โอ ทู ต่ำสุดในรถระดับเดียวกัน ใหม่ Isuzu สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force ทนทานแบบฉบับ Isuzu ด้วยเสื้อสูบแบบขึ้นรูปแกร่งพิเศษ พร้อมระบบหล่อลื่นเครื่องยนต์ใหม่แบบ High Flow และชุดขับเคลื่อนเพลาลูกเบี้ยวด้วยเฟืองและโซ่เหล็กกล้า ใหม่ Isuzu สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force เครื่องยนต์ที่รองรับระบบขับเคลื่อนและพลังงานที่หลากหลาย ด้วยเทคโนโลยีที่จะกำหนดอนาคตแห่งการขับเคลื่อนอย่างแท้จริง The Force of Future ใหม่ Isuzu สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พลังใหม่กำหนดโลก